ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งเรื่อง44 คนพรรคส้ม
คือ 44คนโอ้
ออกมาโวยวายใช่ไหมเลย
ผมทำผิดคิดชั่วอะไรเหรอถึงก็ทำผมขนาดนี้นะ
ชัวร์
บางคนก็บอกว่าผมนี่นะเป็นสสเขาซื้อตัวผมยังไม่ไปเลยไม่เคย
เอาไม่เกี่ยว
มีปัญหาเรื่องเฉาโชว์เรื่องคุกคามทางเพศคนละเรื่องกันเลยนะ
ไม่เกี่ยว
นี่คนละเรื่องไปพูด
แกทั้งหมดเข้าชื่อกันเพื่อจะขอแก้ไขกฎหมายมาตรา 112 เพราะฉะนั้นแกไม่เคยไปล่อใครก็ไม่ใช่ไม่คนละเรื่องกันแกไม่เคยไปเอาเด็กต่ำอายุ15ก็ไม่ใช่เรื่องเดียวกัน
เอ อ
แกไม่เคยไปล่อเมียคนอื่นเขาก็ไม่ใช่เรื่องเดียวกันแกไม่เคยไปตรับเงินใต้โต๊ะกับโครงการสิ่งแวดล้อมก็คนละเรื่องกัน แกไม่เคยไปประพฤติผิดในกามก็คนละเรื่องกัน
เออ
แกไม่เคยจะย้ายตัวเพราะว่าแกอะไรเรื่องเหตุผลอะไรแกก็คนละเรื่องกันเขาเอาเรื่องนี้
เอาเรื่องนี้
เรื่อง112เรื่องนี้เพราะฉะนั้นแกจะพูดเรื่อง
อย่าไปโอดครวญ
อย่าทำเป็นเด็กเอาแต่ใจเถไถไปมาพลิกลิ้นไปมาพูดจาตลบตะแลงลิ้นสองแฉกปวดหัว ตกลงว่าไง
วันนี้หมอวรงค์นะครับก็บอกว่า 44 คนของพรรคส้มเนี่ยนะก็เป็นผลพวงของที่ไปร่วมลงชื่อแก้ไขมาตรา 112 ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยแล้วว่านำไปสู่การล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เหมือนที่พวกเราทราบแล้วก็พรรคก้าวไกลก็ถูกยุบพรรคกรรมการบริหารถูกตัดสิทธิ์สมัครสส ตอนนี้ถึงคราว 44 สสที่ร่วมลงชื่อแก้ไข และถูกปปช.เรียกสอบในข้อหาละเมิดจริยธรรมร้ายแรง หลังจากมีข่าวนี้ออกมาสสพรรคประชาชนบางคนออกมาตีโพยตีพายทำนองว่าถูกกลั่นแกล้ง ผมไม่เคยลุกป่าไม่เคยลุกน้ำและถูกกล่าวหาบางคนบอกว่าตัวเองเหมือนกับเป็นคนชั่วมากผิดร้ายแรงทีเดียวแล้วก็อ้างว่ามีปัญหากฎหมายมีปัญหาต้องแก้ก็เท่านั้นเอง ทั้งที่สังคมรับรู้ว่าพวกคุณมีส่วนร่วมในการเสนอร่างที่นำไปสู่การล้มล้างการปกครองซึ่งถือว่าละเมิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง ไหนๆพฤติกรรมของพวกคุณก็มีความชัดเจนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเมื่อกฎหมายทำงานพวกคุณก็ลดท่าทีลงและพยายามดิ้นเลี่ยงประเด็น คนรุ่นใหม่มีจุดยืนแบบไหนควรให้ชัดเจนไม่ใช่พูดอย่างทำอย่าง ทำอะไรปากกับใจไม่ตรงกันมันจะไม่ต่างอะไรกับบางคนอายุ 75 ปีแล้วบอกว่าอยากกลับบ้านมาเลี้ยงหลาน แล้วตอนนี้เป็นอย่างไรดังนั้นรุ่นใหม่หรือรุ่นเลี้ยงหลานก็ไม่ต่างกันนะคือ พูดอย่างทำอย่างหนึ่งนะ
อืม
คือประเด็นเรื่อง 44 สสเนี่ยปปช.เขาก็บอกแล้วเขาจะไม่เหมารวมเขาจะดูพฤติการของแต่ละคนโดยละเอียดว่า
อืม
คือพวกนี้ก็พยายามจะบอกว่าทำไมเราเป็นสสมีหน้าที่เสนอกฎหมายแก้กฎหมายแล้วเราทำผิดเหรอเราแค่เข้าชื่อแก้กฎหมายนะ คือพูดไม่หมดอ่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่หมอวรงค์บอกเนี่ย เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมาแล้วว่าเป็นเรื่องที่ นำไปสู่การล้มล้างการปกครอง เพราะฉะนั้นปปช.เขาจะเรียกไปสอบแล้วดูว่าพฤติกรรมของแต่ละคนเนี่ยมีความหนักความเบาแตกต่างกันไหมนะ
อืม
คือถ้าเข้าชื่อเฉยๆและพฤติกรรมอื่นๆไม่มีอะไรอันนั้นก็อาจจะเป็นอีกกรณี จะต่างจากคนที่เข้าชื่อด้วยแล้วที่ผ่านมามีบทบาทด้วยไปประกันตัวเขาด้วย112อ่ะ
ค่ะ
อะไรแบบนี้นะครับ คุณก็เอาเวลาเตรียมข้อมูลเอกสารไปชี้แจงกับปปช.ดีกว่า
ค่ะ
นะ
ดีกว่ามาฟูมฟายเออ
ไม่ต้องมาโอดครวญว่า ผมไม่เคยทำผิดคิดชั่วเขาไม่ได้พูดเรื่องชั่วเรื่องเลว
เออเขาพูดเรื่องนี้
เขาพูดเรื่อง112นะล้มล้างหรือเปล่าพฤติกรรมคุณเป็นอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า นะ
นั่นน่ะสิแต่มันพวกนี้มันแถไถนะ